เอาดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับและนี่คือ part ที่สองของเรากันแล้วนะครับกับ ประเทศปรัสเซียนะครับอาณาจักรเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโลดโผนจริงๆเลยนะฮะ เมื่อ part ที่แล้วเนาะนะครับก่อนที่จบคลิปเนี่ยเราได้ทำสงครามทางเรือตั้งแต่เล่นมานะครับรู้สึกว่าแค่ไม่กี่ครั้งเนาะในการทำสงครามทางเรือนะฮะแล้วก็พ่ายแพ้ไปแน่นอนครับมันต้องแพ้อยู่แล้วฮะเพราะว่าเราเนี่ยมาแค่ลำเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งเรือเราก็คง รอดอยู่นะครับอยู่ที่ท่าเรืออยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังที่จะส่งคนมาเป็นกำลังเสริมนะครับเพื่อที่จะบุกสวีเดนนะฮะ เราจะไปจอดที่ไหนดีล่ะจังหวะนี้ ผมกำลังคิดอยู่ถ้าเข้าไปใกล้กองเรือเนี่ยโดนแน่นอนนะครับ ผมมี ความคิดอยู่เราจะบุก ทางตอนเหนือทั้งหมดของสวีเดนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเลาะไปทางขวามือที่ติดกับรัสเซียแน่นอนครับผมจะ มันส่งไม่ถึงอ่ะ ถ้าลงนี้ก็เป็นแค่เกาะ เอามาลงก่อนได้ปะ ปืดแล่นเรือไป ตรงนี้เลย ปึ้งเรียบร้อย ยินดีต้อนรับสู่กรีนแลนด์นะครับเฮ้ยไม่ใช่สิคนละฝั่งหรือเปล่าวะข้างบนเนี้ย เรามาอย่างไกลจาก โอเคลงท่าเรือลงหาดเรียบร้อยนะครับแน่นอนครับผมเข้าเมืองเลยสต็อกโฮล์ม auto ไปดีครับจังหวะนี้ไม่มีใครเฝ้าเมืองด้วย เรียบร้อยครับ ยึดเมืองของสวีเดน ใครจะบ้ารบเองนะครับถูกไหมฮะเพราะว่าคนเราค่อนข้างเยอะเลย ไปกำลังเสริมบุกเข้าไปข้างในเมือง โอ้โห เดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับแผนที่เรา กว้างขวางจริงๆเลยทางตอนเหนือ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาซ่อมเมืองกันก่อนเมียต้องซ่อมบ้างหลายอย่างเลย ไม่มีปัญหาครับผมค่อนข้างรวยนะครับวิที่นี่มีเครื่องทอด้วยเหรอ โอ้โห มีเครื่องทอด้วยครับ เป็นแบบอุตสาหกรรมแบบขั้นสูงนะโอ้โหเยอะมาก เยอะจริงเมืองหลวง โคตรเยอะเดี๋ยวเราอัปเกรดเกี่ยวกับดาบปลายปืนก่อนละกัน เอาสัก สักนิดนึงก็คือมันจะติดที่ปลายปืนกระบอกปืนเลยครับก็คือเวลาปะทะก็คือบวกนะแล้วก็ด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราอัปเกรดตรงนี้เพิ่มนะครับเฮ้ย เอาพื้นฐานของเศรษฐกิจก่อนไหม จริงๆเราอยาก สร้างกองเรือด้วยนะ เผื่ออังกฤษคือออสเตรียกับอังกฤษเนี่ยเป็นพันธมิตรกันเนาะ เกี่ยวกับอันนี้ดีกว่าครับกลไกสักหน่อย สิบห้าเลยเหรอ ห้าสิบสิบห้าเจ็ดโอ้โหเยอะอยู่ เราถึงจะอัปเกรดกองเรือเราได้ใช่ปะ เฮ้ยผมว่ายังก่อนดีกว่าทุกคน เราเอากับเกี่ยวกับทหารราบก่อนอันนี้เป็นการจัดรูปกระบวน จัตุรัส ผมว่าไม่ค่อยจำเป็น พื้นฐานเศรษฐกิจคอกสัตว์ได้อยู่ ฝูงวัว ถ้าฝูงวัว นี่คือผมกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เฮ้ย นี่ไง อัปเกรดอุตสาหกรรม โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ จริงๆเราออกไปตบก่อนได้นะเนี่ย ข้างนอกเมืองเนี่ย มีแค่สาม สามกองเอง ที่จะเข้ามา ถึงปะ ถ้าไม่นับปืนใหญ่ผมว่าถึงอยู่ ถึงครับ ถึงอยู่ งั้นเป็นแม่ทัพอยู่นี่แล้วกัน เดี๋ยวส่ง เราดูในเมืองก่อนว่าสร้างอะไรได้บ้าง สร้าง อันนี้ทหารหอกปะ ผมดูก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า หอกยาว โอเค เหมาะกับการต่อสู้กับทหารม้า อ่ะ ส่งปืนใหญ่ไปสักหนึ่งกระบอก ออโต้ไปเลยครับ ขี้เกียจลบเองนะฮะ เดี๋ยวแพ้ <laughs> โอเค เรียบร้อย เฮ้ย มันมีนักวิชาการอยู่ในในนี้ด้วยครับ เราต้องไล่ไป ไม่งั้นมันจะอัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างกองเรือเพิ่มนะ อีกหนึ่งลำนะครับ เป็นสองลำ ตอนนี้มีกันอยู่ ห้าพัน เนาะ จุดเชื่อมเราคือจุดนี้ครับ เราไม่มีท่าเรือตรงนี้หรอ เราสามารถสร้างท่าเรือได้ปะ เหมือนจะไม่เห็นเลยครับ ท่าเรือตรงนี้ไม่สามารถสร้างได้แฮะ อันนี้อัปเกรดได้เนี่ย แต่ว่ายังก่อน เราเสริมกำลังทหารก่อน เพราะว่าโปแลนด์เนี่ย แปลกๆนะครับ อยู่ดีมาเสริมกำลังทหารที่ตรงนี้เยอะมากๆนะ ถ้าเราเอาเป็นทหารราบ ที่เป็นทหารอันนี้หนึ่ง อันนี้เรามีทหารม้าอยู่สอง โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นักวิชาการใครของโปแลนด์นะครับ น่าจะมาสืบอะไรเราสักอย่างหนึ่ง ในเมืองเราไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมอยากรู้ว่ามันสร้างพวก นัก แอสซัสซง assassin อะไรได้ไหม มันจะมาให้อัตโนมัติไว้ทุกคน อันนี้ของโปแลนด์ครับ เหมือนจะมาสืบ อันนี้ไม่ได้มีอะไร มีนิดหน่อยกองทหาร แล้วก็เป็น ถือว่าเป็นประเทศที่คั่นไว้แล้วกัน รัฐกันชนให้กับเรา แต่โปแลนด์มันแปลกจริงนะครับ มันเติมกำลังคนตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นพันธมิตรกับใครเลยครับ เพราะเราประกาศสงครามกับสวีเดน ทำให้โปแลนด์เนี่ยรู้สึกไม่โอเคกับเรามากๆเลย โอเค ประมาณนี้ครับ แต่ผมก็ต้องเติมคนอยู่ดีนะ กันไว้ก่อนทหารเนี่ยไม่ได้เลย สักสองกองที่นี่ เรามีทหารปืนใหญ่อยู่ เฮ้ย เติมหอกดีกว่าผมว่า สักสอง เผื่อมีทหารมาเข้ามา โอเค เงิน เงินเหลือ สองพัน นะ ตรงนี้สามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างที่เบอร์ลิน พันห้า สองพัน อันนี้อัพไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร เราอัพที่นี่แทนแล้วกัน สองพัน สองพัน สองพันเลยเหรอ อันนี้หนึ่งพัน Open House โอเค เดี๋ยว อ่า อัพอันนี้ก่อน ไปครับ turn ที่เจ็ดกันดีกว่า ดูดีว่าสวีเดนจะทำยังไง เชื่อไหม นำกองเรือมาโจมตีกองเรือเรา อุ้ยเรามีป้อมปราการ โอ้ยมันอย่างว่าเนาะ เมืองหลวงอะนะครับ นั่นไงมาแล้ว
Feindliche Flotte, ahoi!
ออโต้ไปเลย ไม่ไหวแล้วครับ รบเองก็ไม่ชนะอยู่ดี
Die Flotte ist verloren!
เพราะเราเคยรบไปแล้วเมื่อ part ที่แล้วเฮ้ยจมเลยเหรอ โอ้โหดีนะ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนนักบวชปะ โอ้โหลืมนักบวชอยู่บนเรือ ลาก่อน ขึ้นเข้าไป ขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วตอนนี้ เข้าเฝ้าพระเจ้าเรียบร้อย อุ้ยเราพลาดครับ เราเสียโป๊ปไป คนหนึ่ง โอ้โห เกินไปแล้ว การโจมตีครั้งนี้ ทำลายศาสนจักรนะครับ ไม่โอเคเลยอย่างเงี้ย อะไรไม่วะ เราซ่อมหมดแล้วนี่ ไม่น่าจะมีอะไรนะ อุ้ยกองเรือระดับสามเลยครับที่นี่ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่อ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ถ้างั้นเราก็สร้างกองเรือที่นี่ดิ โอ้โห จริงจังนะเนี่ย กองเรือมันโหด ถึงว่าทำไมมันโหดจริง กองเรือระดับสามครับ เดี๋ยวเราสร้างกองเรือไว้ก่อนที่นี่ สักสองลำไป เผื่อๆไว้ อ๋อนี่ไฟมาแล้วครับ แล้วก็อัปเกรดอะไรได้บ้าง อัปเกรดได้หลายอย่างมากครับ ทางนี้ก็เชื่อมต่อกับ เอ้า มี เราสามารถสร้างกองเรือได้สองฝั่งเลยครับตอนนี้ ก็แหลมดีครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องส่งกอง อุ๊ย สองลำนะครับ
Das können wir nicht, Sir. Unter Segel!
ข้ามฝั่งมา แล้วก็เดี๋ยวให้ทหารเราเนี่ย อย่าบอกว่าอยู่นี่ เอาลืมเอาคนมาด้วยอ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ อ่ะ แบ่งมา แบ่งมา
Jawohl, Captain.
งงไปหมดละ เออ แล้วก็เอาคนมาด้วย เช็ค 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 อ๋อ เราคีปมาแล้วครับ คีปมา เออโอเค
Holt auf, Jungs, holt auf!
เออ โอ้โห ไม่เคยไง ไม่เคย เฮ้ย บ้านนอกจริงเลย อ่า นี่แหละที่ต้องการ เราจะส่งสปายไปด้านบนหน่อย มันมีอะไรบ้าง ข้างบน
Kann ich euch noch irgendwie dienen?
เฮ้ย ทำไมมันกว้างขวางขนาดนี้วะทุกคน ด้านบนมีครับเนี่ย เยอะอยู่ เป็น โอ้โห ส่วนใหญ่เป็นทหารราบครับ ไม่ใช่ลาบก้อยแน่นอน น่าจะเป็นลาบเฉยๆ โอเค อันนี้หนึ่ง อันนี้อัพอยู่ นี่ก็อัพอยู่ อืม อันนี้แล้วกัน โอเค
Was wünscht ihr?
สเกลเราไปละ ด้านบนเหลือแค่เมืองเดียวครับ แต่ข้างบนส่วนใหญ่เมืองนี้ไม่น่าจะมีอะไร แต่ถ้าเรายึดเมืองนี้เนี่ย อุ๊ย อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยว จ้างแม่ทัพสักคนไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมอะ อันดับ ผมว่ามีลบแน่นอนครับ เดี๋ยวเราออโต้นะ เราจะ เฮ้ย หรือว่าลบเองอะ ลบเองพังเลยนะ <laughs> เสียดายวะ ไม่กล้า ไม่อยากลบเองเลยฮะ ไม่มีอะไรครับ มีแค่เช็คก่อน โปแลนด์ตอนนี้ อืม ไม่ ไม่ได้มีทหารที่จะลุกล้ำอะไรเข้ามา แต่เราก็ ไม่เสี่ยงนะ ส่งม้ามานี่ก่อนครับ ประจำไว้ก่อน ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่มีใครเข้ามา โอเค เป็นระแวงมากๆเลยตอนนี้ ส่วนที่นี่เราจะสร้างทหารเพิ่มนะ ตรงนั้นเป็นทหารอะไรอะ หอก ส่วนใหญ่เป็นหอกครับ เฮ้ย หอกอย่างเดียวหรือเปล่า หอกแล้วก็ปืนนะ หอกมีสี่เลยครับทุกคน นั่นก็เติมทหารที่เป็นอันนี้แล้วกัน โอเค ขวามือไม่แน่ว่ามีอะไรหรือเปล่า รวมกลุ่ม สวย ตั้งแม่ทัพคนหนึ่ง สวย แล้วก็มีปืนใหญ่อะไร ปืนใหญ่แค่กระบอกเดียว แบ่งเพิ่มครับ สวย เดิน เราจะเดินไปงั้น เดินทางไหนไวสุด อ่า เลาะป่าไปนี่แหละไวสุด ไปครับ อ่า บุกเหนือก่อน แล้วก็เช็คเศรษฐกิจโลกหน่อยนะฮะ ตอนนี้สวีเดนเป็นไงบ้างเนี่ย ดูกัน มีปลูกจับมือหรืออะไรกับใครไหมยังไงนะครับ ในโซนยุโรปนี้ นี่ปรัสเซียของเรา เราทำการค้าทุกคนอยู่ โปแลนด์ยังอยู่ โอเค รู้สึกไม่พอใจเราค่อนข้างเยอะนะ ศึกครั้งเนี้ย มีแค่อังกฤษที่โอเคกับเรานะ กับ อันนั้นอะไรวะ เออ โมกุลเนาะ ที่เหลือก็คือแบบกลางๆ รู้สึกกลางๆกับเรานะครับ มันไม่ค่อยรู้สึกดีเนาะไอ้พวกนี้เนี่ย ลุมมัน ลุมกินโต๊ะมันนะครับ สวีเดน โอเค เฮ้ย มันจะบอกได้อยู่นะว่าใครชอบเราไม่ชอบเรา นี่ทำการค้าอยู่ อืม อันนี้ไม่มีท่าเรือ อันนี้มีท่าเรือทำการค้าไปแล้ว ส่วนใหญ่ไม่มีท่าเรือครับ ก็เลยไม่ได้ทำการค้าด้วย โอเคครับ ประมาณนี้ สร้างกองเรือแล้วนะ ปะ let's go เทิร์นที่แปด ระแวงแถวนี้ปะ ยึดสต็อกโฮล์มได้ก็สุดยอดแล้วผมอะ สต็อกโฮล์มก็เป็นถือว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่นะ เมืองเป็นเมืองที่ใหญ่ครับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะ กินไปถึงนู่นน่ะ รัสเซียข้างบนนะครับ ไหนสวีเดนยังไงครับ เดินกองเรือ น่าจะไปรวม ผมคิดว่าน่าจะไปรวมกองเรือ ทาง ออกไปทางอังกฤษทางนู่นนะทุกคน ทางตอนเหนือ นะครับ มันเคลื่อนพลมาแล้ว เฮ้ย แปลกๆ เหมือนมีควัน ฤดูหนาวหรือเปล่า ชัดเจน ว้าว สวีเดน เอ้ย เกิดอะไรขึ้นที่สวีเดน ประท้วงเหรอหรืออะไร แต่ว่ามันรวมครับ รวมแล้วฮะ กองเรือ เราก็รวมเหมือนกัน มีสาม แล้วก็ฝั่งทางนี้ ทำไมเราสร้างแม่ อ้าว มันเป็นอย่างนี้นี่ พัน โอ้โห เยอะจริง ผมส่งกองเรือไปก่อนถ้างั้นนะ ไปรวมโตก่อน โอ้โห เสียพันห้าเมื่อกี้นี้ อุ๊ย นี่กี่ดาวเนี่ย สองสี่ โอ้โห อย่างเยอะ ของเราแค่กี่ดาวเองครับ สามดาวนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสร้างแล้วกัน เราสร้างเพิ่มอีก สักสองลำ แต่จริงๆนะ ลังเลแหละ ไม่ลังเลแต่ว่าเราควรที่จะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ไม่ อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือ ก่อสร้างปะ แล้วก็ วิชเดย์ คืออะไรวะ ถ้าเปิดอย่างหนึ่ง วิชเดย์ อ๋อ เหมือนมี สองท่าอะไรอย่างงี้เหรอ วิชเดย์ กับ มาโม อะไรอย่างงี้ปะ อ๋อ มีสองท่าครับ ก็จะมีอันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมผมดูก่อน อันนี้คือ วิชเดย์ โอ้ ใช่ครับ มีสองท่าเลย ผมก็ว่าอยู่ เฮ้ย มันขึ้นสองอันยังไง งง นะครับ โอเค อันนี้ เอ่อ ดาบไปปืนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราดูกลยุทธ์นะครับ น่าจะเกี่ยวกับการสร้างกำพงกำแพงอะไรเงี้ยทุกคน กำแพงรั้วกั้นอะไรเงี้ยครับ จำได้ไหม อ่า ที่เราเคยลบๆกันอยู่นะครับ อันนี้เราเติมค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวเรา ใครมันมาแอบ เดี๋ยวเจอเลยประท้วงเหรอฮะ อุ๊ย ถ้าเราแอบยึดที่ป้อมนี้อะ โอ้โห มายึดป้อมก่อนเลยครับ จังหวะนี้ อือ มีป้อมเป็นของตัวเองแล้วครับ ตอนนี้ ปืนใหญ่ ถ้ามองเทียบกำลังพลของเราเยอะกว่าครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราส่ง spy เนี่ยเข้าไปข้างใน
Ja, Lord Chef. Spioniere.
โอเค แอบเนียนก่อน ว้าว ตรงนี้ ยังไงก็ต้องเติมทหารครับ เดี๋ยวเราต้อง move ปืนใหญ่มีหนึ่งกระบอก เดี๋ยวเราต้อง move ครับ move move มาที่ฝั่งทางนี้เลย เมืองอโบเฟเลียน ฟินแลนด์ เออ อโบฟินแลนด์นะครับ เฮ้ย ไม่เขียน ทำไมไม่เขียนกันวะ นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ เวสต์ปรัสเซีย อืม แปลกๆอยู่ โอ้ นี่เคยเป็นของเรามาก่อนปะเนี่ย เป็นไปได้ครับ เหมือนเราโดนแยกดินแดนไปในนี้เหรอ โอเค กูเริ่มคุยคนเดียวแล้วครับตอนนี้ แต่ต้องเติมทหารหน่อยครับตรงนี้ ศัตรูค่อนข้างเยอะ ดูดิ เหมือนพร้อมที่จะรบเลยนะตรงเนี้ย แน่นอน เราก็พร้อมเหมือนกัน จริงๆอะสร้างกองเรือสักกองตรงนี้วะ เอาไปเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการกองเรือของสวีเดน ป่ะ let's go นอร์เวย์ด้านบน ชิตเนีย Ottoman Empire รัสเซีย สวีเดน อ้าว มาล้อมท่าเรือตรงนี้ซะอีก หน้าปากอ่าว โอ้โห ช่างกล้าจริงเลยนะ สวีเดน เข้าใจอยู่ครับ เพราะว่าแม่ทัพกองเรือเนี่ยค่อนข้างโหด ตั้งหกดาวอะครับ ใครจะไหวก่อน มา ปึ๊บ โอ้โห ตอนนี้เราสร้างค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้อัปเกรดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเปิดการโจมตีที่เมืองนี้เลย ที่นอร์เวย์นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ย เราลองสังหารรอบสังหารแม่ทัพก่อน
Der Tod wird ein Mysterium bleiben.
สำเร็จนะ โอ้โห อย่างนี้ก็เจ๋มแจ้วจัดจ้านดีครับผม เคลื่อนพลครับ auto ได้ครับ auto อยู่ขี้เกียจลบเองนะ <laughs> ลบไวนะครับ โอเค ห้าร้อยสี่สิบ มีหลายคนที่ไม่เลื่อนขั้นเลยเหรอ ลบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ มัน อ่า อันนี้ให้เลือกครับ จะปลดแอกให้เป็นนอร์เวย์ หรือว่าเราจะยึดครองเอง แน่นอนครับ เรายึดครองเองอยู่แล้วฮะ เรียบร้อยนะครับ นอร์เวย์ ขึ้นตรงกับเราโดยตรงนะครับ ทั้งนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนตอนนี้เนี่ยตกเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อย ไปครับเราซ่อมแซมหน่อย ที่นี่ สี่พัน เพื่อสร้างกำแพงเมือง เอาไว้ก่อน โอ้ สร้างได้แค่ทหารหอกนะ เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดเกี่ยวกับการทหารด้วย แต่ทางนี้เหมือนเน้นไปทางกองเรือมากกว่า ก็เข้าใจอยู่นะฮะ แน่นอนครับ เดี๋ยวเราต้อง move อุ๊ย
Unterwegs!
ไอ้บ้าเอ่ย เคลื่อนพลไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
Rückzug! Rückzug!
แตกอย่างเงี้ย
Segel reffen!
โอ้โห มาสักไกลเดี๋ยวนะ
Bereit zum Kampf!
ต้องการกำลังเสริม เราโดนปิดท่าเรือนะ ล้อมท่าเรือ
Den Letzten beißen die Hunde!
โอ้โห ไม่ไหววะทำไมวะ โอ้โห ไม่ไหวครับ เดี๋ยวเรา อ่า เอา เอา อยู่เฉยๆ <laughs> อยู่เฉยๆก่อนนะครับ ทำอะไรไม่ได้
Sofort.
สวยงาม เป็นระแวงตรงนี้มากเลยครับทุกคน อันนี้สร้างกองเรือได้ ประเด็นคืออังกฤษบุกเนี่ยค่อนข้างยากที่จะป้องกันตัวเองนะครับ เราต้องมีกองเรือที่คอยดักอยู่ตรงทาง อ่า ทางปาก ปากอ่าวของทะเลตรงนี้นะ ตอนนี้คือเราจัดการสวีเดนก่อน ตรงนี้เนี่ยเราเตรียมคนไปแล้ว อุ๊ย มายังไงก่อน เพิ่งเห็นนะครับเนี่ย โอเค ไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามบนทวีปนี้
Leichte Beute!
ออโต้เลย
Tugend und Tapferkeit sind unbesiegbar!
มีใครเลื่อนยศไหม มีคนหนึ่งว่ะ ดีมาก เอ้ย มีกองหนึ่งที่เลื่อนยศ
Weitere Befehle? Marsch!
สวยงามครับ ไปเข้าเมืองหมอ
Sofort!
อือเราจะสร้างถนนเพิ่มไหม เพื่อความรุ่งโรจน์ของเรา อัปเกรดถนนหน่อย แล้วก็เดี๋ยวสร้างกองทหารที่นี่ สองกอง ส่วนเบอร์ลินเนี่ย เราไม่ได้มีสงทำสงครามกับใครไม่น่าเป็นห่วงนะครับ รอบข้างตรงนี้ อืม โปแลนด์ ก็ไม่ได้มีอะไร เราแค่เติมคนเสริม โปแลนด์ ก็ไม่ได้อัพคนอะไรเพิ่มนะ เราอาจจะระแวงไปเองของโปแลนด์นะครับ แต่เราก็ต้องเติมเผื่อไว้ก่อน เราขาดปืนใหญ่ตอนเดี๋ยวเราปืนใหญ่สักอีกหนึ่งกระบอกนะครับ กันเอาไว้ แล้วก็สต็อกโฮล์มเราอัปเกรดอะไรได้บ้าง ตอนนี้มีเงินอยู่ห้าร้อย ไม่น่าพอครับ โอเค อืม อันนั้นโรงเรียนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อันนี้เดินไปแล้วครับ โอเค ผมว่าถอดทหารมาก่อนเดี๋ยวเราจะบุก สวีเดนทางที่ติดกับรัสเซียไป ปึ๊บ เดินมาสเกล นักฆ่าของเราที่สังหารแม่ทัพได้ไปคนหนึ่ง ส่วนตรงนี้ประจำการเนี่ยเราจะ มันมีแค่ ทหารหอกที่เป็นหมวกแก๊ป ทิ้งแม่ทัพไปคนหนึ่งก่อน ทิ้งแม่ทัพแล้วก็ มันจะอัปเกรดไม่ได้นะ ทหารม้าเหรอ อืม งั้นทิ้งแม่ทัพกับปืนใหญ่เอาไว้ เดี๋ยวเธอหน้าเราค่อยมาไอ้นี่ครับ
Männer, vorwärts!
อย่างนี้คนไม่อยู่ในเมืองมันจะไม่นี่เหรอวะ ไม่เป็นไรมั้งทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ปรัสเซียเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยึดมาอย่าง อย่างเยอะอยู่นะ สองเมืองใน part นี้นะครับ ค่อนข้างดำเนินเกมได้ดี ถ้าเทียบกับเอ่อ part หรือว่าเอ่อ story ก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้ ไกลกว่านะ เออจริงๆนะครับ ตอนนี้ในทวีปยุโรปเนี่ยมีหลายประเทศที่ไม่โอเคกับเรานะครับ ที่เห็นได้ชัดคือออสเตรเลียฝรั่งเศสนะ สวีเดนครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราทำสงครามอยู่นะฮะ ส่วนที่เหลือก็เป็นระดับกลางๆที่แบบกลางๆอ่ะก็ไม่ได้ดีไม่ได้ชอบนะฮะ อยู่กลางๆอยู่ ส่วนในโซน Southeast นะครับแถวเอเชียเนี่ยก็จะมี ประเทศก็กลางๆเหมือนกัน มีแค่บาวาเรียนะครับ ที่ไม่รู้สึกโอเคกับเรา แล้วก็เมือง เจโนเจนาวเหรอ เออ ไม่ค่อยโอเคกับเรา แล้วก็ อะไรเนี่ย ไอตาเลียนเหรอ เออ ก็ไม่โอเคกับเรา นะฮะ เฮ้ย อันนี้มันนี่นี่ว่าอาณาจักรโป๊ปปะเออ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว part นี้เนี่ยขอจบไปเพียงนี้ก่อนนะครับ กับเกม Total War Empire นะครับ บอกได้เลยว่ายาวๆนะครับ รอบนี้มาดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ